หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มแรกของสำนักพิมพ์มอเตอร์ไซค์สีแดง ทันทีที่ซื้อลิขสิทธิ์ได้สำเร็จเราก็จดทะเบียนก่อตั้งสำนักพิมพ์มอเตอร์ไซค์สีแดง แต่มันสำเร็จออกมาเป็นเล่มที่ 4 มันก็เลยเป็นหนังสือเล่มที่ 4 เล่มแรกของสำนักพิมพ์มอเตอร์ไซค์สีแดง หนังสือเล่มนี้มาเจอผมได้เนี่ยต้นฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยตอนที่ search ใน Amazon ก็บอกว่านี่แหละคือหนังสือการเงิน ในปกของต้นฉบับเนี่ยก็จะมีลุงคนหนึ่งยืนอยู่กับมอเตอร์ไซค์ BMW คันหนึ่ง มากับชื่อหนังสือเป็นภาษาอังกฤษว่า Investment Biker นี่มันน่าจะเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะว่านักการเงินเขาคงจะไม่แต่งตัวแบบนี้ แล้วก็คงจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ แล้วก็ขึ้นบนปกหนังสือการเงินแบบนี้ อ่านจบแล้วก็รู้สึกว่ามัน inspiration มาก ทั้งหมดรวมกันก็พัดพาให้ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสิงคโปร์คนเดียว ใช้เวลา 9 วันไปถึง ลุงจิมมหาเศรษฐีอายุ 37 ลุงจิมเนี่ยเรียนประวัติศาสตร์ แล้วก็ไปทำงานใน stock market ลุงจิมก็มีความเข้าใจตลาดหุ้นในระยะเวลาที่มันยาวนานกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็สัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ นิตยสารไทม์พูดถึงหนังสือเล่มนี้ว่าขณะที่ Wall Street เนี่ยกำลังดำเนินไปอย่างนุ่มนวลไม่หวือหวาเนี่ยลุงจิมกำลังกวาดผลตอบแทนมหาศาลจากตลาดที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีอยู่ด้วยซ้ำไป ที่จริงเนื้อหาที่ดีที่สุดของเล่มนี้ก็คือเมื่อลุงจิมไปถึงประเทศไหนแล้วเนี่ยเขาเห็นอะไร แล้วเขาก็เอามาเล่าให้เราฟังว่าประเทศนี้เขาลงทุนไหมหรือไม่ลงทุนเพราะอะไร แล้วสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบันทึกการเดินทางท่องเที่ยวทั่วไป หนังสือเล่มนี้เหมาะอย่างยิ่งกับนักลงทุน เพราะว่าจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในวิถีชีวิตเราและเปลี่ยนไปเป็นโอกาสได้ หนังสือเล่มนี้หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปครับ แล้วก็ซื้อได้ในเพจของสำนักพิมพ์ครับ ซึ่งนุสลาก็จะเป็นคนแพ็คให้แล้วก็ส่งให้ทุกห่ออย่างพิถีพิถัน หนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์แต่ในโลกนี้คงจะมีแค่ไม่กี่คนที่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์เพราะมันเป็นหนังสือการลงทุนชัดๆ แต่ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรสำหรับสำนักพิมพ์มอเตอร์ไซค์สีแดง มันก็คือหนังสือมอเตอร์ไซค์นี่เอง